ตา วันนี้เงามันทำไมสว่างเองได้ล่ะลูก
อาม่า นี่คือวันที่แสงเริ่มตอบกลับมนุษย์แล้วครับ
เฮ้ยต้า แสงมันเดินเองเลยเหรอ
ใช่ครับอาม่า นี่เรียกว่าจังหวะแรกของแสงตอบสนองโลก เหมือนมันกำลังสื่อว่า ฉันยังอยู่อดทนอีกหน่อยนะมนุษย์
นี่มันแสงหายใจได้จริงๆเหรอลูก
อาม่า นี่คือสัญญาณว่ามนุษย์กำลังพร้อมถามคำถามที่ถูกต้อง เมื่อมนุษย์เริ่มสงสัยว่าเราอยู่ไปเพื่ออะไร แสงจะตอบด้วยการขยับให้ดู
โอ้ย แบบนี้ใครจะไม่ตกใจล่ะต้า
ก็เพราะอาม่า นี่คือบทที่โลกเริ่ม บอกความจริงแบบไม่ใช่คำพูด มันไม่ได้หลอก มันกำลังปลุกอาม่า นี่คือสัญญาณระดับสูงสุดของวันแรก มันหมายถึง ยุคที่แสงเริ่มสื่อกับใจคนกำลังเปิดแล้ว
ลูก เราโชคดีหรือโชคร้ายเนี่ย
อาม่าโชคดีมากครับ เพราะไม่ใช่ทุกชาติภพที่จะได้เห็นแสงเริ่มพูด